สวัสดีครับมาพบกับช่องเด็กจานนะตะปนก็แม่งวันนี้เรามาเล่น Minecraft ซีรีส์วันบ็อกกับปากับเพื่อนนะครับ ก็ นี่ เดี๋ยวเราก็มาขุดอันนี้กันก่อนนะครับ
เออ เออแป๊บหนึ่งก็แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก็ขยายต่างนะครับ
เพราะว่า ผมไม่มีหินเลย
ขอขยายขอตกแต่งก่อนทีนี้
เดี๋ยวผมทำอุปกรณ์หินดีกว่านะ
โอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค ทำอุปกรณ์หิน
เออเออเออแป๊บหนึ่ง
เซิร์ฟ อุปกรณ์พวกนี้ออกไปก่อน
หนึ่งแล้วว่าไม่ตกแต่งแบบนี้ดีกว่า
อ๋อ
แบบนี้ไม่สวย
โอเคชึบแล้วก็ชึบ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  ทำอุปกรณ์หิน เอาตก ดูดูเฮ้ยเอาทำไมบล็อกตรงนี้หายอะตรงไหนอะ
เด็ก ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวขอขุดก่อนเดี๋ยวตกแต่งสิ
อ๋อระวังอย่าพาพี่โตตกมี โอเคพอดีมีอันนี้ ชึบก็และอะไรดีแป๊บนึงนะ ดาบ ขวานที่ขุด โอเค แล้วก็เราดับก่อนโอเคชึบ วันนี้เราบ้านเราก็ทุบพังทลายไปเรียบร้อย นะ
ใช่
เพราะว่าเราจะทำบ้านหลังใหม่นะครับนี่เราก็ต่อนะขูดมาตั้งล้านล้านล้านปี นะ
แต่เพื่อนช่วยตัดไม้หน่อยสิ
ให้ อะไร
ช่วยตัดไม้หน่อย
ตัดไม้นี่เหรอ นี่ใช่ไหม
Yes
โอเคย่อไหมอะ
ย่อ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 หรือไม่ย่อก็ได้
โอ้โห โอ้โห นี่แหละเทคนิคพิเศษการตัดไม้แบบอย่างเรียบง่าย
อืม
คุณภาพการตัดไม้นี่ใช้ดีจริงๆอ๋อถ้าไม่ย่อมันก็ไม่รู้
อืม
โอเค ยู
อืม
โอเค แล้ว เอา เดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มหินก่อน อุ้ย ไม้ อันนี้ก็ดิน มูลยหิน โอ้1 2โอเคสักเท่านี้ก่อนแล้วก็ กราฟ ดึงเดได้มาแล้ว อุปกรณ์พร้อม
โอเคเพื่อนเราขยายบ้านละ
นี่เรามีอันนี้ด้วยชึบชึบชึบ
เราไปตั้งนู้นนะครับ
ฮะ
ครับ
เรามาสร้างบ้านกันเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเอาไม้จากในกล่อง
ไม่เดี๋ยวผมตัดตั้ง
เนี่ยไม้ของผมดีมีอยู่ แล้วผมก็อัดเป็นไม้หมดเลยนะชึบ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 
โอเค
เก็บพวกอุปกรณ์ที่ เอาเก็บออกไปให้หมดเลยนะครับ โอเคเราก็มา ฟาร์มหินต่อนะครับเพื่อเรา จะได้ไอ้นู้นใหม่นะครับ นี่ เราโอเค กว่าเราจะเจอ bedrock นะครับ ขวาน แล้วก็เรายืนบนนี้แล้วก็หิน โอ้โหนี่ไงแมงมุมมาแล้ว โอเคก็แมงมุมเป็นแบบนี้อีกแล้ว อีกแล้ว โอเคก็ขุดต่อ อย่าเจอ creeper นะไม่รอด โอเค ผู้ชมครับผมเจอทองแล้วก็ขุดกันเลยดึง
มีเพชร
เจอทองอีกแล้วก็ขุดเลย ก็ผมได้ดาบอันนี้มาด้วยนี่นะครับดูดีนี่
ถึงจ้านะ
อันนี้ก็ กว่าจะสร้างได้นะครับก็ ฟาร์มดีให้นะ
เขา
แล้วก็นี่เราก็จะตรงนี้จะทำบ้านใหม่นะครับนะสร้างบ้านให้ได้ไหม ผมไปฟาร์มเมนูก่อนอ่ะ
ได้
นะนั่นนะไม้ปีบเลย โอเคแล้วก็มาฟาร์ม เราเจอทองแล้วเราน่าจะใกล้เจอ bedrock แล้วนะเนี่ย นะก็เดี๋ยวเราขุดไปเรื่อยๆมาอีกแล้วนี่
รวมทั้ง
เจอ creeper ไปเมื่อกี้ดูดีเลือด ลดเกือบหมด หัว นี่ อ๋อมีแต่ลูกหมูเจอทองอีกแล้วหนึ่งก้อนผู้ชมเยี่ย โอเคเราก็เจอกล่องแล้วก็เราหยิบอันนี้มาให้หมดเลย
เอ้ย
เจอทองอีกแล้วนะครับผู้ชม
ฮ่า ตัวฮ่า
เฮ้ยเจอห้าถ้าผมเจอกล่องมากนะครับน่าจะผมจะเจอ bedrock เลยใช่ไหมใช่นะ
ใช่
แล้วก็เก็บกันต่อไปเลยแล้วก็เดี๋ยวเราก็ทำเหมือนเดิม โอเคนะครับผู้ชมก็เราก็ฟาร์มเสร็จแล้วยังไม่ได้ bedrock เลยนะเพราะว่า bedrock ไม่มาเดี๋ยวเราไปดูในบ้านกัน โอซิโอเคสวยแล้วพบไอ้ตัวนี้ด้วยและนี่จะเก็บไว้เหรอมา
ตายเลยตะฆ่าเลย ไอ
อ๋อ
ฆ่าหมดเลย
ต้องมาไอใส่เอาป้นกันเองอีกป้นกันเอง
โอ้น้องหมู
น้องหัวเราเก็บไว้นะเราเก็บไว้
เอาไป
โอเคเราก็ล้อม ทำอะไรดี เดี๋ยวเราว่าตัด
ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้
ต่อ ตัดต้นไม้นะครับ
ลองกดดู
โอเคเดี๋ยวผมจะลองตัดไม้แบบไม่ต้องย่อ ดูนะเอ้ยไปเอาดาบ ชึบไม่ได้
อะไรของ
มันก็ต้องย่อแล้วก็
ของผมได้
อ๋อก็ผมมาเสียไปนิดนึงเสีย นะ
โอ้โหทำไมพังแล้วตัดเลยตัดเลยเดี๋ยวจะได้ขยายใหม่
นี่ ก็ผมต้องย่อนะครับไม่เป็นไร ให้ได้ตัดอย่างง่ายๆนะครับก็ตัดไม้หมดนี้ เราต้องหาเมล็ดเพื่อเราจะปลูกนะ
ในอะดินอะ
ในกล่องอ่ะดูทุกกล่องเลย
สามลูกใช่ไหม
ใช่ผมเอาไปใส่แล้ว
โอเคขอบคุณนะ40 อัน
แล้วก็ไปนู้นเลยแล้วก็ตัด โชะ โอ้ยไฟช็อต โอเคนะครับนี่นะครับเป็นบ้านที่ว่าเสร็จนะครับ เราต้องไปเอาหญ้าขยายนะครับก็
ขอทำรั้ว
สัตว์นะครับก็เริ่มเกิดแล้วนะครับ
เดี๋ยวขอทำรั้วนะ
นะ โอเคก็เพื่อนผมก็กำลังจะทำรั้วอุ้ยควายช็อต ควายช็อตดื้อโอ๊ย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 ควายช็อต สงสัยน่าจะเจอปัญหาควายช็อตนะครับ
ดีเลย
รีไลปัญหาควายช็อต ลูกหมูนี่แกจะมาทำอะไร อ่ะ
มานั่งแกมปิแกมไฟกันไหม
เออ
เนี่ยแกมไฟเอาไป เอาไปจอดไฟจอด
เอาแค่ไฟมาตั้งตรงนี้เหรอ โอเคพอดีเลยมีเนื้อย่างอยู่
เดี๋ยวกันแม่เราตกนะ
ดึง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 
เดี๋ยวถ้านูใหม่ก็
โอเค ย่างต่อไป
เดี๋ยวค่อยพยายามทีหลัง
โอเคนะ
ไปเที่ยว
โอเคตอนนี้เราก็ทำไปพลางแล้วก็เราเก็บไอ้ควายช็อตมานะครับ ที่มันช็อตเราโอเค 5
เสร็จแล้ว
ของกินของเรา
ผมขอตามขั้นอีกนิดสักหน่อย
นี่
โอ้
โอ้โอ้ โอ้ยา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  เด้งดึงเลย
โอ
โอ้เค
เนื้อยังอยู่ที่เดิมบัก
อ๋อ น่ะ เดี๋ยวตรงนี้เราทำอะไรดีอ่ะ
นั่นแหละตำต้นไม้
อ๋อ
เอาต้นแซปปิ้งไป
ได้สปริงนี่เหรอ นี่
ต้นอ่อนแต่ผมเรียกแซปปิ้ง ต้องเป็นภาษาอังกฤษด้วย
โอเค ชึบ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  ชึบแล้วก็เราก็มาตัดนะ ชึบชึบ วางไฟด้วยเผื่อ monster จะมาโผล่แล้วก็ทำให้เราต้อง เจ็บแล้วก็เสียชีวิตอีก
โอ้ได้ของไปด้วย
นะ โอเค แล้ว
ผมมีต้น
ไปเอา ย่างเนื้อให้หมดเลยนะครับ ชุบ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  ย่างเนื้อยังไงดีนะ ไม่ใช่ย่างเนื้อทำไฟ ดูก่อนว่ามีถ่านไหมถ่านโอเคถ่าน พอเหลือโต๊ะครับอยู่ในบ้านใช่ไหม
นะ ใช่
มีไม้เปล่าโอเคมีพอดี
เดี๋ยวขอคนย้ายเฟอร์แนน
ไปเดี๋ยวช่วยย้ายของแล้วก็นี่
ย้ายของย้ายของ
ในบ้านก็มืดนะ
ไม่ของบางอันก็ไว้ตรงนั้นแหละ สร้างกล่องใหม่เลยดีกว่าเอากล่องเก่ากล่องเก่าที่ไม่มีของมาใส่
โอเค
แล้วไปวางไว้ตรงนี้นี่
ใช่ แล้วก็ไปปักไฟสักหน่อยชึบโช
เดี๋ยวมันเตอร์เกิด
ชึบ โช
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไฟช็อตไฟช็อต
monster เกิดแล้วก็มันจะทำให้เราต้องหมดหวังแต่ถ้าสมมติเราทำ ฟาร์ม monster คือว่ามันจะเกิดเองเลยนะ
เอ้ยหันมาดิเดี๋ยวหันมาหน่อยหันมาตามเราหน่อย
ฮะ นะ
ข้างหลัง
ทำไม สาเหตุอะไร เลื่อนหมดอ๋อ
เอาแบบช็อตฟางฟาง
โอเค เราเอาแอปเปิลนะนี่ ฟาร์มเลย
เฮ้ยตอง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 
ทองก็เดี๋ยวผมขุดให้นี่เอาหนูทองได้
แป๊บแป๊บแป๊บ
อย่าให้เจอ bedrock จังเลยอ่ะ ควายชดอ่ะ
โอ้โห
ควายชด
ไฟช็อต ตายเดี๋ยวตาย
ถ้าควายชดอย่างนั้น
เดี๋ยวคุณแม่ ว่า
ทศมีอยู่เนี่ยทศ ตั้งไปอ้อวัวมาอีกแล้วเหรอเนี่ย นี่ฉันอนุญาตให้ไปที่อื่นไปที่อื่น
ถ้าแกยิ่งดี
แกะไม่มาเลยข้ามคืนเรากว่าจะได้นอน โอเค ต้องนานหน่อย โอเค ไม่เจอ bedrock สักทีอ่ะอยากให้เจอ เราก็เคยเจอไปแล้ว โอเคตามต่อเลย นี่
ไม่ต้องละผมมีเด็กเล็กอยู่
เดี๋ยวเราต้องขอ bone meal แล้วก็ทำฟาร์มเข้าดีกว่านะ
เดี๋ยวต้องเอา skeleton สิ
ให้เรามี bone meal อยู่แล้วนี่
อ๋อ โอเค
bone meal ไปไหน
นั่นน่ะอยู่ในกล่องนั่นแหละนี่อยู่กล่องอีก
อ๋อ พบแล้ว พบ bone meal
เอาเร็วแล้วตัวครับอยู่ที่บ้านนี่นะ
นี่ไงพบแล้ว พบสักหนึ่งอันก็ยิ่งดี โอเค ปึ๊บแล้วก็ปุ๊บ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 แล้วก็ปึ๊บ นี่ ให้เราได้มีชึบชึบชึบแล้วก็ โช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 
โอ
โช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 
้
โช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 แล้วก็เก็บรวบปึ๊บ นี่
ผมมีโล่แล้วนะ
โอเค
โอ
ผม้จะขุดเหล็กมาไปหมดเลยเหล็กเพราะเอาไปทำโล่ โล่มันก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก
มันช่วยกันได้เดี๋ยวมัน
กันได้แต่มันน้อย
ของเต็ม
เหล็กไปหมดเลยอย่าลืมขุดให้ด้วยนะของผมนะเหล็ก
โอเค
แต่ว่าเราสามารถใช้ร่วมกัน
โอเค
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 ถ้า EP นี้เราเจอ bedrock เราก็จบเลยนะก็เจอกันใหม่นะครับ
แบบนี้เนี่ย
ผ่านไปหนึ่งคืน
ทำไม
เพื่อนมันกลางคืนแล้วนะเนี่ย ปักโต๊ะในด่วนดีกว่า ตรงนี้ก็ต้องปัก
โอ้ไก่
monster เกิดแล้วก็มันจะเดินมาได้ด้วย ถึงมันก็ spawn มาจากตรงไหนมันก็เดินมาได้
เฮ้ยทำไมมีรั้วอ่ะ
เอาเลยรั้ว
ทำไมมีรั้ว
รวมก็มา
แต่ว่าใกล้เจอแล้ว
ผมเจอรั้วมาตลอดนะแต่ยังไม่เจอเลย
แต่ว่าถ้ามันมีโอกาสมาก
มันก็จะน่าจะมีโอกาสบ้างนะที่เราจะได้เจอ bedrock แล้วแต่ดวงอ่ะของใครเจอไม่เจอนะ ชึบชึบชึบก็ปลูกเข้า เนี่ยฤดู monster ที่มาเยอะมากนะครับ ความเข้าก็ปักทอดหน่อย เพื่อจะมันไม่โตแล้วก็พี่โต ด่วนเลย จะหมูกลายเปลี่ยนเป็น monster แล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มยังไม่เห็น monster ที่ตอนนี้นะ เราก็ต้องมาตรการปักทอด monster จะไม่โผล่ มานาทีแรกนะครับ โอเค ชึบผู้ชมครับผมเจอนี่แล้วเย้ดีใจจังเลยเราดูกัน โอ้ยดีใจจังเลย อย่าเดี๋ยวผมลุ้นเดี๋ยวอย่าตีผมนี่ผมจะดูดึดดึดดึง เอาพูดเลย พูดเลยเอาเลย
เจอนาโน่
เย
เดี๋ยว้เราใช้นี่ก่อนนะ
วู้วู้
เจอหิน
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอ้ยเจอย่า
ใบไม้ไม่ใช่ยา
เอาเจอน้ำแข็ง
อันนี้น่าจะเป็นพวกน้ำแข็งหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้มันพวกไอโน่ไอแลนด์นะ
ก็น่าจะพวกนี้แหละ เนี่ย โอเค